อินฟิน the infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ infinity kill
สวัสดีครับก็วันนี้ครับเราอยู่รายการเก่งแบบโปรซีซั่น3นะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอิร์นนี่นะครับจากทีม Infinity เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้ผมจะมาสอนการเล่นปืน DP M16 แล้วก็มินินะครับเป็นปืนเคาะผสมกับปืนยิงระยะไกลส่วนมากเป็นปืนยิงระยะไกลนะถ้าใครอยากชมแล้วไปชมคลิปได้เลยครับก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสิ่งที่ผมจะสอนเป็นอย่างแรกนะครับคือปืนเคาะเนาะเป็นปืนมินิผมจะใช้เป็น scope คูณ8นะครับ ก็เริ่มจากขั้นแรกในการฝึกปืนมินิเลยคือการเคาะเป้า เป็นการ warm เคาะเป้าตามนี้ครับ สิ่งที่ผมจะทำเลยคือเคาะและเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆให้โดนทุกเป้านะ เพิ่มความเร็วในการยิงหลังจากที่เรา warm ตรงนี้ได้สักพักหนึ่งปุ๊บเริ่มยิงโดนเริ่มเข้ามือแล้วอ่ะสิ่งที่ผมจะทำต่อไปในการฝึกมินิคือฝึกปืนเคาะก่อนที่จะเอาไปใช้จริงอ่ะสิ่งที่ผมจะฝึกต่อไปเข้ามาฝึกซ้อมไปการฝึกซ้อมทั่วไปเลือกกำหนดเอง นี่คือเป้าที่ผมเอาไว้ใช้ฝึกมินิ อันนี้คืออันดับหนึ่งก่อน ที่ใช้ฝึกมินิเราจะปรับให้อยู่ตำแหน่งที่ไกลที่สุดเป้าซ้อม10เป้า แล้วแต่ว่าเป้าในรอบแรกที่เราจะฝึกนะครับจะไม่มีการเคลื่อนไหว HP 100 เกาะหรือหมวกเต็มนะครับเหมือนจินตนาการว่าเรากำลังยิงคนในระยะไกลที่เขายืนนิ่งๆอยู่ อ่ะเริ่ม อันนี้คือการวอร์ม ให้มือเราไม่สั่น ทุกคนสังเกตอันนี้คือผมยังไม่ได้วอร์มมานะ เนี่ยมันจะมีการที่แบบมือเราสั่นหรืออะไรเงี้ยบางทีแบบบางคนมือสั่นอย่างผมเป็นคนมือสั่นเงี้ยเวลาวางเป้าก็จะไม่ค่อยตรงจะเริ่มจากการวอร์มยิงแค่หัวนะครับ โฟกัสเน้นแต่หัวนะ จะโฟกัสยิงหัวเป็นหลักนะครับแต่ถ้าโดนตัวก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมให้ดู อ่ะจบการฝึกแรกนะจะฝึกวนอย่างนี้จนกว่าตัวผมเองจะยิงโดนหัวทุกนัดใน10เป้า ถ้าเมื่อไหร่ยังยิงโดนตัวอยู่ตัวหนึ่งผมจะ reset ใหม่ก็คือวนไปจนกว่าจะยิงโดนหัวทุกนัดใน10เป้าไม่ต้องรีบครับช้าๆการฝึกแบบนี้ช่วยอะไรสำหรับตัวผมผมเอาไปใช้ในการเล่นจริงคือกรณีที่เราได้ยิงฟรี กรณีที่เราได้ยิงฟรีบางทีเราซูม scope ไปเราเห็นคนยืนนิ่งๆการที่เราจะปิด damage เขาได้ล้มให้น็อกไวที่สุดคือการยิงหัวถูกต้องไหมครับเราฝึกเยอะจนพอมันชินจนร่างกายมันจำปุ๊บ first shot แรกที่เราซูมเข้าไปตัวเราเองจะไปโฟกัสที่หัวเขาก่อนนัดแรกที่เปิดมาอาจจะโดนหัวนัดที่2อาจจะโดนตัวแต่มันก็ทำให้ล้มไวกว่าการยิงตัวถูกต้องไหมครับ ก็คือเราจะเน้นหัวเป็นหลัก แล้วก็มาถึงเลเวลที่2หลังจากที่เราฝึกผ่านอันแรกไปแล้วนะอ่ะทุกคนผ่านอันแรกไปหมดแล้ว เราโหดแล้วอันแรกมากับอันที่2เล่นแบบที่2ครับปรับเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าเป้าจะมีการเคลื่อนที่ เพิ่มแค่การเคลื่อนที่เป้ามาครึ่งหนึ่งให้เป้าขยับจินตนาการเหมือนคนวิ่ง จินตนาการว่าเราต้องเคาะตัวที่วิ่งอยู่ตลอดเวลา โฟกัสยิงหัวเหมือนเดิมครับแต่ว่าฝึกการวางเป้าล่วงหน้า คนดูสังเกตว่าผมจะไม่เล็งตรงหัวเพราะยิงไปปุ๊บกระสุนมันจะผ่าน เราต้องเล็งเลยด้านหน้าเข้ามานิดนึง มันคือการยิงเผื่อ ยิงดักรอให้กระสุนเรากับตัวเขาวิ่งมาชนให้ตัวเขาวิ่งมาชนกระสุนเราพอดี อ่ะจบกับเลเวลที่2อ้อลืมบอกทุกการฝึกที่ฝึกอยู่ใน training หรือไม่ว่าจะยิงใน team deathmatch ตัวผมเองจะไม่ใส่ของแต่งทุกอย่างยกเว้นแม็ก ที่เป็นแม็กเพิ่มกระสุนอย่างเดียวนะครับของแต่งปืนไม่ว่าจะเพิ่มความนิ่งเพิ่มอะไรผมจะไม่ใส่เลยเพราะว่าผมต้องการให้ปืนมันยิงยากที่สุด เพราะเวลาเราเล่นจริงบางทีสถานการณ์จริงที่ตัวผมเองไปแข่งบางทีเราไม่ได้เจอของแต่งครบหรือว่าเรา full ขนาดนั้นบางทีมันต้องมีอะไรขาดขาดเกินเกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราฝึกให้มันยากที่สุดแล้วพอไปเล่นจริงๆถ้าเรามีของแต่งมันจะช่วยให้เรายิงง่ายขึ้น ซึ่งอันเนี้ยผมฝึกบ่อยมากเพราะว่าในการแข่งจริงอ่ะ อันเนี้ยแนะนำว่ามันใช้ได้กับทุกปืน ทุกปืนเลยไม่ว่าจะเป็น M4 หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรามาฝึกแบบนี้ไว้ เพราะว่าเวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเราจะเจอคนวิ่งตลอดเวลาแล้วถ้าเรา first shot วางเป้าแม่นในการยิงดักหน้าเขาโดนทุกนัดช่วยในการยิงรถด้วยเรื่องนี้มันจะทำให้เราแบบว่าสามารถปิด damage ได้ไวกว่าเดิม อ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับมินิ จริงๆแล้ววันนี้ผมจะมาสอนมินิ DP M16 แต่ว่าหลักการของ M16 และมินิฝึกแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมข้ามไป DP เลย M16 ฝึกแบบเดียวกันเลยครับกับมินิทุกปืนเคาะฝึกแบบเดียวกันเลยที่ผมฝึกคือฝึกแบบนี้แต่ทำวนไปวนมาเรื่อยๆอาจบางทีอาจเป็นชั่วโมงเพราะว่าจนกว่ามันเราจะมือนิ่งแล้วแบบเราไม่พลาดยิงและเข้ามือ โอเคมาต่อได้เรื่อง DP ที่ทุกคนอยากรู้เหลือเกินสิ่งแรกที่ผมจะฝึก DP เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับมินิทุกปืนผมฝึกเหมือนกันหมดยกเว้นปืน M ยกเว้นปืน M4 แต่เดี๋ยว M4 เดี๋ยวเราไป part หน้า เหมือนกัน แต่ DP จะแตกต่างหน่อยคือ นัดแรกอาจจะโฟกัสหัวเหมือนเดิมแต่ว่ายิงยังไงก็ได้ชุดเดียวเป้าต้องล้ม โฟกัสนะครับคือ DP คือผมจะปล่อยไปประมาณชุดหนึ่งคือไม่เกิน5นัด 5-6 นัดไม่เกิน6 นัดแน่นอนแล้วเป้าต้องล้มถ้าเลย6นัดแล้วเป้าล้มเอ้ยเป้ายังไม่ล้ม reset ใหม่แล้วยิงใหม่ พยายามปล่อยไป1ชุดนะครับให้โดนศัตรู ให้เยอะที่สุดอย่างน้อย4นัดถึง5นัด อันนี้อาจจะไม่ได้แบบเน้นหัวมากแต่ว่าพยายามยิงเป้าชุดเดียวให้ล้มสมมติปล่อยไป3นัดให้3นัดนั้นโดน ทุกนัดหรือ ปล่อยไปชุดหนึ่งอย่างผมเนี้ยผมจะยิง5นัด 4-5 นัดโดยประมาณ 4-5 นัดนั้นนะก็จะให้โดนเป้าทุกนัดถ้ายังไม่โดนยังยิงวืดอยู่อะไรเงี้ยก็จะฝึกวนไป เหมือนเดิมครับเหมือนกัน ฝึกพอมาเลเวล2ปุ๊บฝึกยิงดักล่วงหน้าเป็นการวอร์ม1ชุดให้ล้ม ค่อยๆยิง เอาละครับผมอันนี้ผมทำให้ดูแบบว่าคร่าวๆนะอาจจะไม่ได้แบบโดนทุกนัดเพราะว่าพูดตรงๆยังไม่ได้วอร์มเอาละครับก็อันนี้คือจบไปสำหรับเลเวล1เลเวล2ของทุกปืนนะไม่ว่าจะเป็นปืนเคาะหรือ DP แต่ว่า DP มันจะมีเลเวล3ด้วยที่ผมไปฝึกต่อก็คือตรงนี้ยิงสะพานนี้ครับ อันนี้คือหลังจากที่เราผ่านเลเวล1เลเวล2แล้วเราเข้ามือนะครับผมจะมาประมาณนี้แล้วผมจะยิงสะพาน อันนี้คือเลเวลที่3เนี่ยผมจะมาเริ่มตรงนี้แล้วก็คนดูจะเห็นบ่อยๆใน stream ที่ผมชอบแบบแต่ก่อนที่ผมยังแข่งอยู่ที่เวลาผมมาวอร์มอย่างเงี้ยก่อนซ้อมก่อนไปแข่งผมจะชอบมายิงไอ้สะพานเนี่ย ประจำ อ่ะผมจะเริ่มลากตั้งแต่จุดนี้จนไปถึงจุดนี้นะครับภายในแม็กเดียวนะ อันนี้คือเทคนิคการยิงสะพาน ซึ่งคนดูอาจจะงงว่ายิงสะพานเพื่อ มันเป็นการฝึกสเปรย์เอาไว้ยิงใช้ยิงรถของผมนะแต่ก่อนผมจะฝึกค่อนข้างหนักมากเพราะว่าผมเป็นคนอ่อนเรื่องการยิงคนตกรถคนดู เวลาเล่นจริงๆแล้วอ่ะส่วนมากที่เราจะเจอในการแข่งขันหรือในอะไรอย่างเงี้ยคนส่วนมากจะขับรถผ่านเราบ่อยมากบ่อยมากกว่าการที่เราจะได้ไปชาร์จใครสักคนหนึ่ง ซึ่งถ้าผมยิงทนให้ตกรถแม่นแค่ไหนอ่ะผมจะได้แต้ม kill ฟรีจากตรงนั้นเยอะผมเลยมาฝึกยิงสะพานผมจินตนาการว่าเส้นเนี้ยคือหน้าต่างรถจิ๊บ หน้าต่างเนี้ยเห็นปะมันมีรูเนี้ยแค่เนี้ยที่รถเราจะขับผ่านและผมจะคุมปืนยังไงให้ปืนผม ไม่ยิงสเปรย์ตามสมมติอันนี้ผมยิงตามรถนะจินตนาการว่านี่เป็นรถจิ๊บขับผ่านอย่างนี้นะ สมมติผมยิงตามแต่เป้าผมยังเป็นอย่างเงี้ยผมยิงไปแต่เป้าผมยังลงต่ำเลยลงต่ำเลยอย่างเงี้ยไม่มีทางโดนหน้าต่าง แล้วมันจะโดนคนขับยังไงผมเลยฝึก control ให้เป้าผมเนี่ยยิงยังไงก็ได้ให้กระสุนไม่หลุดออกจากเส้นนี้ให้มันเป็นในลายแนวตรง เป็นในลายแนวตรงคือยิงแล้วเราสามารถ control ปืนให้ไม่หลุดตรงเนี้ยขอบสี่เหลี่ยมเนี้ย แค่เนี้ยให้มันอยู่แค่ระหว่างนี้พอตรงกลางจินตนาการว่ามันเป็นหน้าต่างรถแค่นั้นเอง ผมใช้ฝึกคือ M4 กับ DP เพราะว่าปืนที่ผมถือด้วยประจำจะเป็น M4 และ DP นะ ส่วนปืนเคาะผมก็ไม่ได้เอามายิงนะผมก็ใช้ M4 ซึ่ง M4 เนี่ยผมจะฝึกอย่างนี้บ่อยมาก ถ้าคนดู stream ผมมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมยิงตกรถ ได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมมาฝึกอันนี้แหละยิงสะพานอันนี้คือเลเวลที่3นะของ DP ก็ฝึกอันนี้นะแต่ว่ามินิกับ M16 ไม่ต้องมาฝึกอันนี้นะ ก็ไปยิงจับเป้า ตรงหัวของเลเวล1เลเวล2ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฝึกปืนเคาะและปืน DP นะมินิ M16 แล้วก็ DP นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงท้ายเลยไป เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเก่งแบบโปรซีซั่น3นะครับถ้าใครที่ได้ดูคลิปไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่าได้ trick ใหม่ๆหรือว่าใครมี trick อะไรมานำเสนอรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกด Subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็ฝากติดตามด้วยครับ EP หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะครับ